แล้วก็เดินตามไปนะ
ยังไม่อยากเข้าไปจะนั่งข้างนอกก่อนเพื่อความชัวร์
เอาเหรอ อ๋อ
ปลุกเสกมา นำมาให้ผมนะทุกคน ประมาณ20 กว่าเมตรได้นะเลยนะพื้นที่ราบเฉยทุกคนนะไม่ใช่พื้นที่ชันนะเป็นพื้นที่เรียบราบเลย ทุกคนดูดิ เอ้ย สวัสดีครับพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วพี่แฝดV2 ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ อยู่บนเนินเขาชันมากๆคนดิ มากับน้องแสงเดือนตะลุยป่าซึ่งตอนนี้เราสองคนตามหา จุดที่ผมเคยมาเจอ จุดที่ผมมาเจอเหมือนเป็นเคยเจอเหมือนคนลับแล มาอาศัยอยู่แถวนี้ แล้วก็ผมเจอเขาเดินวนเวียนแล้วก็หายไปต่อหน้าผมนะแต่ผมวันนี้ผมมาหาหน่อไม้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ซึ่งก็เสียดายมากๆนะ แต่ ผมกลับมาครั้งนี้เพื่อพาน้องแสงเดือนมาดูด้วยกัน ว่ามี
เนี่ย
คนลับแล ใช่ป่ะใช่ตรงนี้ป่ะ ทุกคนน่าใช่ทุกคนพี่ นี่หน้าผาหินนี่ ที่ผมบอกไว้ว่าจะมีขาวๆสีขาวๆตรงหินข้างหน้าทุกคน
อืม
เห็นไหมเห็นไหมนี่ มันเป็น ไม่รู้ว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นประตูมิติของพวกเขาหรือเปล่านะทุกคน ซึ่งผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าใช่ไม่ใช่ไง
เหมือนมีทางเข้า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมอืม
ดูทั้งก้อนใหญ่แล้วก็หน้าผาหินตรงนี้ดูพิเศษมากๆทุกคน
ดูสิ ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีหินอยู่สองก้อน เหมือนเป็นประตูทางเข้า
ชัดเจนไหมน้องแสงเดือน
เจ๋งมาก
ซึ่ง มันดูใหญ่แล้วก็ดูไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมที่อื่นจะออกสีดำตรงนี้เป็นหินขาวๆ
ใช่ใช่
อารมณ์มันเป็นประตูมิติก็ว่าได้
ใช่ใช่เหมือนเป็นทางเข้าออก
เอาดีนะ
เหมือนเป็นประตูเมืองทางเข้าออก
ใช่ตื่นเต้นมากเพราะตอนที่มาเจอ ไม่รู้ว่าใช่คนลับแลจริงหรือเปล่าเดินวนเวียนทางหน้านี้แล้วก็หายไปต่อหน้าพี่อะแล้วพี่ก็ตกใจพี่คิดว่าเฮ้ยผีบอกว่า
ที่นี่เหรอ
มาดูนี้แล้วก็ คิดว่า คงเป็นที่แห่งหนึ่งที่เอาตรงนะ
โอ้
มีความพิเศษมาก
อืมอืมอืม
ซึ่งผมพาน้องแสงเดือนมาเพื่อมาดูด้วยกันว่าผมมันไม่ได้ตาฝาดแล้วผมคิดว่าที่นี่เป็นเมืองลับแลอีกที่นึงจริงนะทุกคน นี่ดูความพิเศษคือหินก้อนนี้เป็นหน้าผาสูงนะทุกคน สูงตระหง่านขึ้นมาเลยทุกคนจ้ะแล้วก็ มีช่องที่ผมคิดว่าเป็นช่องสำคัญช่องหนึ่งในการเข้าประตูมิติภูเขาหรือเปล่า
อืม
เห็นไหมน้องแสงเดือน
ดูดิชัดมาก
จะเข้าดูใกล้ไหม
เอาปะ
ไม่กลัวใช่ไหม
ไปทางไหนกันนะ
เดี๋ยวต้องเดินอ้อมไปนิดนึงนะอ้อมกอไผ่หน่อย มาดูมีความพิเศษดูข้างบนที่มีรอยร้าวหินต่างๆทุกคนครับ
เดินทางนี้ได้ปะ เออ
อย่างที่บอกครับเรื่องอันนี้ มันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมไม่จะให้พี่ซีต้องเชื่อทุกคนแต่ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมประกันนะใครจะดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วแต่ส่วนใครดูแล้วชอบ แล้วก็เชื่อสิ่งนี้ก็ได้หมดทุกคนนะ ไปทุกคนเข้าไปข้างในกันนะก็ฝากกับพี่ซีครับผมกดไลค์กดแชร์ทีนะเป็นกำลังใจให้ที วันนี้ผมตั้งใจพาน้องแสงเดือนมาเจอเมืองลับแลครับผมที่ใหม่ที่ผม กำลังดีใจตื่นเต้นมากๆทุกคนไป พี่มา
โอเค
ค่อยๆเดินนะ ซึ่งไม่รู้ว่าข้างในเจออะไรบ้างนะแต่ว่าเราสองคนอยากจะรู้มากมากว่าตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วก็ อาจจะเป็นที่แห่งหนึ่งที่คนลับแลนะศรัทธานับถือแล้วก็อาจจะเป็นที่แหล่งอาศัยเขาก็ได้นะ ที่พักอาศัยพวกเขา ตรงนี้มันมีช่องนะทางเดียวใช่ปะ ที่สามารถเข้าไปนั่งได้เลยอะ
อืม รู้สึกว่าเหมือนจะมีแสงแหละ
ดูดิ สวยมากเลยอะ
แสงส่องลงมาพระอาทิตย์ส่องลงมาเหมือนเป็นทางเข้า
เออ
เหมือนเป็นทางเปิดประตูอะไรแบบนี้
รู้สึกว่า รู้สึกศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
อืม
ไม่รู้ว่าด้านบนหน้าผามันสูงแค่ไหนนะ
ต้องดูประตูเขาสิดูแบบ ดูความแปลกแล้วก็ความแบบ
แต่ว่า
น่าทึ่งนะ ถ้าไปที่อื่นคือไม่มีแบบนี้เนาะอันนี้เหมือนเป็นประตูวังหรือว่าประตูทางเข้าออกเมืองลับแลอะไรอย่างนี้
แต่พี่ ใช่ ซึ่งตรงนั้นก็ระแวงแล้วเราอยู่กับเพราะหินมีรอยร้าวใช่ปะ
ใช่ใช่
<laughs> เสียวแบบโผล่ออกมาแต่ว่ามันคงไม่มาง่ายๆเนาะ
อืม
ถ้าไม่เกิดแผ่นดินไหวหรือว่าอะไรจริงๆอ่ะ คงอยู่มาหลายร้อยปีเนาะ
แล้วดู แล้วดูทรงหินเขาเหมือนอะไร คิดว่าเหมือนอะไรทรงหิน
คิดก่อนอย่าเพิ่งตอบนะ
เหมือนเป็นเมืองโบราณ
เรารีบตอบทำไมอ่ะ เรากำลังคิดอยู่
<laughs> เหมือนเป็นเมืองโบราณ สมัยก่อนเนาะ
ตรงนี้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะทุกคน
ใช่
ซึ่งเอาตรงนะผมว่าผมทึ่งแล้วก็ที่ผมบอกคือตรงนี้จุดเด่นของเขาคืออะไรปะเป็นหินสีขาวๆอย่างนี้ที่อื่นไม่เจอสีขาวอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
คือทำให้รู้ถึงความแตกต่างจากที่อื่น นะ เอางี้อุ้ย
อะไรนะ
หินตกมาเฉยทุกคน
อืม
เห็นตกไปเฉยเลยทุกคนเมื่อกี้เจอไหม
เออ
หรือว่านี่
มันตกมาทางไหนอะ
เขาเตือนเราหรือเปล่าไม่ให้เขามายุ่งหรือเปล่า ทุกคน เสียงหินตกมากิ้งมาเมื่อกี้ไม่รู้ตกไปจากทางไหนนะ
แล้วเราจะเอายังไงจะเดิน
เรามาดีเราไม่ได้จะมาทำให้เขาเสียหายหรือว่า
ดูดิลมมันแรงอะ
มาทำร้ายใคร
ดูดิ
ลมแรงจริง
ลมแรงอะ เอาจริงๆตั้งแต่เราเดินมาที่เนี่ยลมพัดไม่หยุดเลย
อืมใช่
ก็คือมีลมเนี่ยดูดิ คือตอนนี้เราขับ
อยากจะเริ่มถอยแล้ว <laughs> รู้สึกว่า
มันมีลมแรงตลอดเวลา
เราโดนกำลังโดนขู่หรือเปล่านะ
เอาจริงๆอะไรที่เราไม่เห็นอะอย่าไปลบหลู่นะ
อืม
ถ้าใครดูคลิปแล้วคิดว่าอุ้ยมันไม่มีจริงอะไรอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ บอกเลย
เอางี้ไหม ตั้งกล้องไว้แล้วไปอยู่งั้นกันดีไหม คิดว่าไง หรือว่านั่งอยู่ข้างหน้านี้ก่อน อยากจะเข้าไปตรงนั้นมากเลยช่องที่มันมีช่องที่เรา
ก็ลองเข้าไปดิ
แต่ยังไม่เข้าตอนนี้อยากจะดูเพื่อความเรียบร้อยเพราะว่า นั่งให้มั่นใจก่อนว่าเราปลอดภัยแล้วก็เขาจะไม่ทำอะไรเรา
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูก็ได้ เดี๋ยวหนูลองเดินเข้าไปดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงนี้นะ แล้วก็เดินตามไปนะ
ยังไม่อยากเข้าไปจะนั่งข้างนอกนี้ก่อนเพื่อความชัวร์
เอาเหรอ อ๋อ โอเคได้
เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเกิดอะไรขึ้นมาช่วยไม่ทันนะ
แล้วดูแบบดูทรงหินเขาดิ เหมือนเป็นแบบเนี่ยมันแยกกันสองฝั่งเนาะเหมือนเป็นทางเข้า เหมือนเป็นทางเข้าเมืองลับแลประตูเมืองลับแล
ซ้ายขวาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เนี่ยเหมือนมันแบ่งโซนกันซ้ายขวา เห็นไหม แล้วเราจะไม่เห็นข้างหลังเนาะ เราไม่สามารถรับรู้ว่าข้างหลังมีอะไรได้
อาจจะเป็นประตูมิติก็ได้ทุกคน
ใช่
นี่จุดตั้งกล้องก็ยากคนนะ ซึ่งตอนนี้ผมกับน้องแสงเดือนก็อยู่หน้าที่ข้างหน้าแบบ รอลุ้นกันว่าเราจะเจอพวกเขาออกมากันหรือเปล่านะทุกคน หรือว่าลองไปดูรอบๆกันดู แล้วกลับมาข้างหน้ากัน
เดินได้ใช่ไหม
ก็น่า
มันมีทางให้เดินใช่ไหม
ก็เป็นนางเนินขึ้นเขาเรื่อยๆเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ ลมแรงมากทุกคน ลมแรงไม่ว่าลมหนาวยังห่างนะ เย็นมากเลย
ลมแรงมาก เนี่ยเห็นความแบบว่าแตกต่างตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
อืม
นะสถานที่ที่เราเคยไปอะมันไม่ได้มีโซนรูปทรงอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
แต่ที่ที่เราพี่แฝดพามาเนี่ย เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆทั้งรูปทรงของหินทั้งลักษณะ อะไรต่างๆเนาะ
ใช่มันดูแบบแปลกเลยอ่ะอืม
เราก็รู้ว่าแปลกกว่าที่อื่น
ใช่
ดูก็รู้
ถึงแล้ว นั่งพักก่อนมา ทุกคนครับ ผมกับน้องแสงเดือนออกมาจากจุดที่เป็นหน้าถ้ำเมื่อกี้ ซึ่งเราออกมาตรงนี้เพื่อจะออกมารอดูว่าจะมีใคร เดินเหมือนที่ผมเคยมาเจอหรือเปล่า ก็เลยมานั่งนี้กันนะทุกคนเพื่อจะรอดูว่าจะมีใครเดินออกมาจริงไหม หรือผมเจอไหมหรือว่าผมตาฝาดนะ ตอนนี้ยุงเยอะมากนะ ขอก่อไฟ ไล่ยุงสักหน่อยนะ แค่เอาควันเฉยพี่ควันไล่ยุงเฉยนะ
หิวไหม
มีอะไรกินนะ
มีเยอะแยะเลย
ซึ่ง
เอาของมาเพื่อ
ผมเองก็ โทรมาหาน้องแสงเดือนแต่เช้าเพื่อบอกว่าจะมาที่นี่กันนะ ซึ่งผมยังไม่บอกใครทุกคนนะ
นี่ขนมจีบ
อุ้ย ต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ขนมจีบซาลาเปาฮอทดอกฮอทดอก
มาจีบพี่หรือเปล่า
เดี๋ยวเราแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
ซึ่งพี่ๆครับลืมบอกนะ ผมไม่ได้ ผมมีเหล็กไหล เป็นของท่านชีปะขาวที่ปลูกเสกมาให้ผมทุกคนเป็น ท่านเคยทำเป็นกำไลเหล็กไหลมาอยู่แล้วก็เคยใช้เป็น ประคำเหล็กไหลด้วยนะ ท่านเอามาจากถ้ำแห่งหนึ่งในป่านะถ้ำลึกในป่าเลยแล้วก็ท่านไปทำพิธีปลูกเสกมา นำมาให้ผมนะทุกคน ประมาณ20กว่าเม็ดได้นะ ซึ่งพี่คนไหนสนใจอยากบูชาพี่ติดต่อมาได้นะ0615930408ทุกคนนะติดต่อมาได้หรืออยากดูรูปภาพอยากจะส่งรูปภาพไปดู ก็ติดต่อไลน์มานะบ้านเขียวว่าไลน์เนี่ย ไลน์ผมคือ Y ID ไลน์นะ YAI YAI 112542นะครับผมนะ
น้ำอุ่น
กำลังนั่งรอนะว่าจะมีใครออกมาแล้วตอนนี้คือเราก็นั่งห่างจากจุดนั้นไปพอสมควรแหละแต่ยังไม่เจอวี่แววหรือว่าอะไรนะทุกคนนะ
ทำไมเรา มาถึงนี่เราเหมือนเรายังได้ยินเสียงรถอยู่อะ
อยู่ที่สูงไง
เราอยู่ที่สูงใช่ไหม
ใช่เสียงมันก้อง
อืม
พายุโลกขึ้นเขามันลั่นท่อเขาดัง ฟังเหรอ ซึ่งตอนเนี้ยเอาตรงนะ ตื่นเต้นมากแค่เจออะไรพวกเขาหรือว่าไงตื่นเต้นจริงนะ คือเหมือนคนเดินเลยเนาะ
อืม
ใจไม่เจอใคร มันมีกันย้ำเท้าปับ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  ตอนนี้เป็นไลน์เข้ามาบอกให้รู้ว่าเขากำลังมาหรือเปล่า ใช่ไหม
เอาจริงๆเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่า ท่านชีปะขาวเนี่ยคือใครอ่ะ หนูจะบอกให้ฟังว่า ท่านคือใคร ท่านคืออาจารย์พี่หญิงเพชร ที่
เคยนั่งสมาธิ
พี่หญิงเพชรเคยไปนั่งสมาธิด้วยเหมือนท่านแบบ เป็นผู้ทรงศีลที่แบบว่า คอยให้เรามี จิตใจที่แน่วแน่ มี สติ ที่ดีแล้วก็อยู่กับตัวเองไม่ใจไม่ลอกแลกนะคะ
อืม
ท่านที่จะทำให้แบบ เหมือนท่านเป็นคนรักความสงบนะคะท่านก็เป็นอาจารย์ของพี่หญิงเพชรเนาะพี่หญิงเพชรไปเคยไปนั่งสมาธิด้วยอยู่นะไม่ใครไม่เชื่อก็ไปดูช่องพี่หญิงเพชรนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของพี่หญิงเพชรจริงๆซึ่งท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆก็คือบางทีท่านเนี่ย
อืม
ไม่อยากให้เราเนี่ย ไปเผยแพร่เรื่องราวของท่านเท่าไหร่ ท่านไม่อยากให้ ใครรับรู้ถึงท่านเท่าไหร่นะคะก็คือท่านคิดว่า ไม่จำเป็นต้องไปเผยแพร่ไปแนะนำให้ใครรู้จัก ก็คือเขาอยากให้ทุกคนเนี่ย ศรัทธาและรู้จักเขาด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องให้มีใครไป
บอกต่อ
บอกต่อหรือว่าเผยแพร่นะคะเราก็เลยไม่อยากพูดเยอะนะคะเพราะท่านบอกมาแบบนี้คือเหมือนกับ ท่านไม่ได้อยากให้เราเนี่ยไปพูดอะไรเยอะ เราก็เลยไม่อยากพูดอะไรเยอะนะคะ
ว่า ไปอยากอยู่แบบสงบนะทุกคนนะ
ใช่
แต่พี่ FC เห็นแล้วคลิปของพี่หญิงเพชรพี่แฟรงค์อะที่ ผมเจอไปนั่งสมาธิกับท่านชีปะขาวแล้วก็เอานะ ไอ้ก้อนนะเขาเรียกนะ สีม่วงอะ
พลอยปะพลอยเพชรอะไรเงี้ย
เป็นพลอยเลยสักอย่างทุกคนนะ ไปให้ท่านปลุกเสกแล้วก็นั่งสมาธิกับท่านอ่ะโอ้โหดูแบบ
พลอยหรือเปล่า
ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่ผมบอกเลย อเมทิสอเมทิสอะ
อเมทิส
อเมทิสที่ พี่หญิงเพชรนำไปให้ท่านปลุกเสกให้ด้วยนะก็ถือว่าท่าน
เหมือนในเมือง
ชีปะขาวพี่หญิงเพชรยังนับถือทุกคนนะว่าท่านมีวิชาอาคมที่แก่งกล้าแล้วก็
ใช่ ก็คือ
เก่ง
ใช่ ก็คือ เหมือนท่านเนี่ย จะมีของเยอะอยู่นะ แต่คือว่าจะให้เราให้หรือไม่ให้ก็ขึ้นอยู่กับท่านเนาะ
ใครสนใจจะบูชาของท่านก็ติดต่อมาได้พี่ผมมีพอแบ่งให้บูชาอยู่ทุกคนแต่ว่าไม่เยอะทุกคนนะ
ท่านให้แบ่งปันได้
อืม
นะคะก็คือเงินที่เราได้เนี่ย จาก ค่าบูชาพี่ๆเนี่ย เราก็เอาไปถวายท่านนี่แหละเอาไปซื้อของบ้างอะไรบ้างเนาะ
อืม
นั่นแหละคือเราไปกี่ครั้งเราก็พกของติดตัวตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่เราเจอท่านเราก็มอบให้ท่าน
อืม
ท่านอาจจะไม่ได้กินเองอะไรแบบนี้เนาะ
ไปให้พวก
ท่านอาจจะมี ยังไงอ่ะ
ลูกศิษย์ในที่ด้วยมันก็เป็นไปให้พวก
ใช้ลูกศิษย์ หรือไม่ก็จะเป็นพวกสัตว์ป่าที่คอยอยู่ดูแลท่าน ท่านก็อาจจะเอาไปให้เขาเหล่านั้นนะคะ
แบ่ง โอเค ไปเตรียมตัวไปอยู่ที่เดิมไปเฝ้าไหม
ไป
ไปทุกคนไปที่เดิมกัน ไปทุกคน เรา อยู่เฝ้ารอจนไม่เจออะไรทุกคนนะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันไปดูตรง จุดที่เป็นช่องว่างตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย ผมไปต้องถึงเดี๋ยวเขาไปนั่งกันทุกคนนะ เข้าไปนั่ง ผมฟังมันไว้ อุ้ย ทุกคน ตรงนี้มันเป็นที่โล่งนะแล้วก็ เป็นจุดที่สามารถนอนได้หรือว่านั่งได้เลยนะเป็นที่ราบเฉยทุกคนนะไม่ใช่พื้นที่ชันนะเป็นพื้นที่เรียบราบเลย
ปีนไปดิ
ไปจิบกันนะ เห็นดิอันนี้มากเลยดิ
เห็น
ทุกคนดูดิ เห็นสวยมากเลย ทุกคนดูดิ เห็นอันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบ ไม่เหมือนธรรมชาติเหมือนแบบ
ใช่
มีการตัดแต่ง ทุกคนใช่ไหม เป็นสามเหลี่ยมที่แบบมันพอเหมาะพอดีมากทุกคนนะดูความเป๊ะดิ เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ทุกคนนะแล้วก็ตรงเนี้ยมนนะข้างเนี้ยมนแต่ข้างบนเนี้ยเป็นจั่วแหลม อารมณ์เหมือนจี้สร้อยคอของพระใช่ปะจี้สร้อยคอพระใช่ปะสามเหลี่ยมแบบเนี้ยเป็นเหมือนสามเหลี่ยมหยดน้ำ สวยมากพี่ต้องพอดีมากเลยอ่ะนี่ มันมีการตัดแต่งให้มันพอดี นะ แต่ใครเอาเป็นคนตัดแต่งหือคงไม่มีทุกคน นอกจากจะมีเครื่องมืออะไรพิเศษ
เป็นทรงดีเนาะหินมันก็เป็นทรง
สวยมากเลยคุณผู้ชมครับผมไม่ภาพไปมา
เหมือนเขาปิดแบบปิดแน่นหนามาก
ให้มันเอาหินแผ่นมาปิด ตรงนี้มีช่องนะเดือน ตรงนี้มีช่องอยู่ทุกคนมีช่องอยู่เข้าไปลึกมากเลย
โอ้
ช่องลึกเข้าไปเลยทุกคน เราไม่เอาไฟฉายมาทุกคนนะ เอ้ย เฮ้ย ทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องเจอยังไงทุกคน แต่ เราสองคน ไปเจอคนลับแลข้างในจริงๆทุกคน ซึ่งตรงนี้เป็นประตูมิติ เราเข้าไปแล้วก็เราก็ออกมาทางนี้ ทุกคนเจอไหม ข้างในพอเราเข้ามาปุ๊บ เป็นเหมือนหมู่บ้านในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบ้านไม้มากมายเป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้ทุกคน น้องเรียนเป็นไงบ้างน้องเรียน
ตื่นเต้นมาก
ทุกคนเนี่ยคืออึ้งพูดไม่ออกทุกคนนะ อึ้งพูดไม่ออกเลยพี่
เป็นไง
เอางี้ดีกว่า เราบอกต่อพวกน้องๆดีกว่าพวกเล็กพวกไอ้แฟไอ้ชายกิจดีกว่า
เออ
ไปดีใจมากทุกคนไม่รู้ไม่อยากพูดเยอะทุกคนผมไปเข้ามาคือตื่นเต้นมากเจออะไรมากมายทุกคนไป